ขอสวัสดีผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ Fundamental Highlight ประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2565 นะครับ ในวันนี้นะครับผมทางสิงห์ถนอมนะครับกับคุณเกษมสันต์นะครับ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่ม Property นะครับ ก็จะมาเป็นผู้ร่วมดำเนินรายการในวันนี้นะครับ โดยก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีหุ้นของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ที่เรามองว่ามีความน่าสนใจนะครับ จะมา วิเคราะห์แล้วก็แนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ซึ่งหุ้นที่เรานำมาในวันนี้เราก็จะเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนะครับ ก็คือบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนนะครับ หรือชื่อย่อก็คือ ORI นะครับ ที่หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราก็ได้เชิญทางคุณเพียวมานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณเพียวเนี่ยก็จะเป็นนักวิเคราะห์นะครับที่ดูหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะครับ ตั้งแต่จะเป็นภาพรวม business model เลยนะครับว่าทาง Origin เนี่ยมีหน้าตาด้าน business model เป็นยังไงบ้างนะครับ รวมถึงผลประกอบการหลังจากนี้นะครับ ว่าทำไมเราถึงมองว่าหุ้นตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณเพียวก็จะมาพูดให้เราได้ฟังกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวให้คุณเพียวเริ่มได้เลยครับ
ได้ครับก็สวัสดีทุกครั้ง สวัสดีทุกคนนะครับอีกครั้งนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับผมตั้งแต่นะครับเรามีการเปิดเมืองขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเรามีการ คนเนี่ยขับรถมาทำงานมากขึ้น
อืม
นะครับรถติดมากขึ้นใช่ไหมครับคุณเก่ง
ครับ ครับ
ก็เราเริ่มเห็นนะครับพฤติกรรมที่ การใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยเริ่มกลับมาเป็น normal มากขึ้นนะครับทำให้ทุกหลายคนเนี่ยมีความคิดนะครับที่อยากจะจากที่เดิมเนี่ยอยู่work
อืม
from home อยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ
ก็เริ่มอยากจะมา
มองหาคอนโด
มองหาคอนโดกลับมามองหาคอนโดเพื่อให้ใช้ชีวิตได้สะดวกมากขึ้นซึ่งเวลาเราพูดถึงคอนโดนะครับอยากได้คอนโดเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ชื่อ Origin มักจะเข้ามาอยู่ใน
อืม
list อันดับต้นๆนะครับเวลาเรามองหาคอนโดซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า
อืม
ตัว business model ของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็เมื่อกี้คุณเก่งครับก็เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าเขาเป็นนะครับผู้พัฒนาอสังหานะครับก็แน่นอนครับธุรกิจหลักๆของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการพัฒนาอสังหาซึ่งจุดเด่นของเขานะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งเลยเนี่ยเขาค่อนข้างเด่นในเรื่องของการพัฒนาตัวโครงการที่เป็นคอนโดมิเนียม
อืม
นะครับในส่วนของ Market Share นะครับถ้าดูในช่วงปีย้อนไปนะครับตั้งแต่ปี 2018 19 20 เนี่ยนะครับยอดขายตัวคอนโดเขานะครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับต่าง
อืม ครับ
จากคู่แข่งรายอื่นๆนะครับโดยถ้าดูนะครับอันนี้เป็นภาพนะครับตัวคอนโดมิเนียมแบรนด์นะครับของ
อืม
ตัว ORI นะครับจะเห็นว่ามันค่อนข้างคุมนะครับเรียกว่าเกือบจะทุก segment เลยนะครับมีตั้งแต่
อืม
entry level นะครับไปจนถึง luxury นะครับตั้งแต่เด็กเรียนจบใหม่นะครับตั้งแต่ครับตั้งแต่นักศึกษานะครับจบเด็กจบใหม่วัยทำงานนะครับไปจนถึงพนักงานออฟฟิศไปจนถึงผู้ระดับผู้บริหารเรียกว่ามี
อืม อืม ครับ
product ที่พร้อมจะ
อาครอบคลุมอา
ครับพร้อมจะเสิร์ฟให้กับคนที่ต้องการมีคอนโดนะครับ
อืม
ในขณะนะครับที่ตัวแนวราบนะครับก็ต้องบอกว่า Origin เนี่ยเพิ่งจะมาพัฒนานะครับในเรื่องของ segment แนวราบเนี่ยทีหลังนะครับช่วงประมาณปี
อืมครับ
2017-18 เนี่ยต้นมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างถูกเวลาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าคน
อืม อืม อืม
ต้องมี social distancing ใช่ไหมครับ
ครับ
คนก็ไปมองหาบ้านตอนนั้นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่
อา
ORI เนี่ยครับ build ตัวพอร์ตบ้านเขาขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลา นะครับผมอันนี้เป็นภาพนะครับตัว
อืม
Sales Revenue นะครับของตัว Origin นะครับซึ่งตอนนี้แยกไปเป็น Britania แล้วนะครับ
อะฮะ
ก็เห็นเลยว่าเขาโตนะครับ ตั้งแต่ปี 2018 จนถึง21เนี่ยนะครับโต 95% CAGR นะครับซึ่งไม่น้อยนะครับแต่ก็อย่างที่นั่นแหละครับพอเขาเพิ่งเริ่มมาทำเนี่ยนะครับมันก็มาจากฐานที่ต่ำแต่ว่ามันย
ครับ อืมั
งมี room นะครับให้โตได้อีกเยอะนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งรายอื่นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับเรามองว่าในอนาคตนะครับเนื่องจากตัว demand สำหรับกลุ่มแนวราบเนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็เป็นแบบค่อนข้างเป็น real demand นะครับคนที่อยู่สายจริงเนี่ยเราก็มองว่าสำหรับกลุ่ม ORI นะครับตัว segment แนวราบเนี่ยก็จะค่อยๆกลายมาเป็นตัว key driver หลักนะครับสำหรับรายได้จาก
อืม
กลุ่มอสังหาของเขานะครับ นอกจากนะครับธุรกิจนะครับ อสังหาริมทรัพย์แล้วนะครับพัฒนาโครงการแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าบางคนอาจจะไม่ทราบ Origin เนี่ยทำธุรกิจหลายอย่างมากนะครับเขามีนะครับจริงๆมีตั้งแต่เกี่ยวมีทั้งที่เกี่ยวข้องนะครับกับธุรกิจอสังหาแล้วก็ไม่เกี่ยว อาจจะเกี่ยวน้อยๆบ้างนะครับเกี่ยวกับอสังหานะครับไม่ก็จะมีตั้งแต่
อืม
recurring นะครับพวก hospitality tourism นะครับโรงแรม
อืม
ต่างๆนะครับบริหารโรงแรมนะครับมี service จัดการนะครับ คอนโดนิตินะครับต่างๆนะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางอสังหาอยู่นะครับแล้วก็ส่วนที่
อืม
เริ่มแตกออกไปอีกนะครับก็จะเป็นพวก เป็น new business นะครับที่จะเป็น Origin Next Level นะครับของทาง Origin เนี่ยก็เป็นพวก healthcare นะครับเป็น Logistics and Warehouse นะครับผม
อืม
มีด้านของทาง Financial เองก็มีนะครับ
อืม
ก็เป็นพวกมีประกันนะครับบริหารจัดการหนี้สินต่างๆนะครับผม
อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ในอนาคตใช่ไหมครับที่เขาคิดจะทำ
ใช่ครับคือ ORI เนี่ยเริ่มมีการนะครับ ลงทุนเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมีการแบบไป
อืมอืม
ทำ JV นะครับหรือ Joint Venture เนี่ยกับ
ครับ
บริษัทที่เป็นชั้นนำในแต่ละด้านนะครับคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาเริ่มจากศูนย์นะครับแล้วไปทำนะครับเขาไปมีการจับมือนะครับกับบริษัทชั้นนำอย่างเช่นตัวอย่างตัว
อืม อืมอืม อืม
Alpha นะครับ นั่น Alpha เนี่ยที่ทำเป็นตัวโลจิสติกนะครับ and warehouse เนี่ยเขาก็ไปจับมือกับ JWD นะครับซึ่งเขาก็เป็นผู้นำพวกคลังสินค้า
อืมอืม
automatic นะครับหรือตัว robot ต่างๆเนี่ยอยู่นะครับผมมันก็เลยทำให้แบบว่ามันช่วยลดระยะเวลานะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วง
อืม
ที่ ค่อยๆนะครับสร้างขึ้นมานะครับในแต่ละbusiness อื่นๆนะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับเขาก็จะค่อยๆเข้ามาเสริมนะครับ revenue stream ของ ORI ได้ดีขึ้นนะครับเป็นการกระจายพอร์ต
อืม
เป็นการ diversify นะครับจากตัวธุรกิจอสังหาด้วยนะครับที่อาจจะต้องเพราะว่าตัวธุรกิจอสังหาเนี่ยอาจจะต้องมันจะมีเป็น
ครับ อา
cycle ของเขานะครับมันจะมีช่วงที่ดีแล้วก็ช่วงที่ไม่ดีนะครับมันก็จะมีธุรกิจใหม่พวกนี้นะครับเป็น
อืมอืม ครับ
revenue stream เนี่ยที่เข้ามาหนุน
อืมอืม
ตัวรายได้ของเขาให้ stable มากขึ้น นะครับ ครับผมก็เมื่อกี้เป็นภาพนะครับเป็น business overview คร่าวๆนะครับก็พอให้เห็นว่า เขาทำ Origin เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเจาะลึกไปเนี่ยรายละเอียดมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเขาทำหลายอย่างมากนะครับ
อืม
ต่อมาเป็น business plan นะครับก็มาดูหน่อยว่าปีนี้นะครับเขา วางแผนอะไรไว้ยังไงบ้างนะครับตัว business plan ปีนี้นะครับ เอาตัวของธุรกิจอสังหาก่อนนะครับก็ลันเนี่ยนะครับเปิดตัวโครงการปีนี้ตั้งเป้าไว้
อืม อืม
42,000 ล้านนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะเป็นค่อนข้าง
อืม
aggressive เลยบวกประมาณ 137% year on year จากปีที่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็ตรงนี้เขาอาจจะมองว่ามันถึง
อืม
supply ก็มีดูดซับไปบ้างแล้วนะครับ
อืม
บวกกับcondition นะครับ environment ต่างๆของตลาดอสังหาเนี่ยเริ่มกลับมาดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยเขาก็เลยวางแผนที่จะ
อืม อืม
launch ในปีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม
อืมโดยเฉพาะคอนโดใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันคอนโดยังเป็น segment หลักของเขาอยู่นะครับผมก็วางไว้ประมาณ
อืม อืมอืม
70-30
อืม
นะครับผมแต่เขาก็จะค่อยๆ build ตัวแนวราบเนี่ยค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
อืม ก็ตาม pent up demand ที่คุณเพียวบอกมาเมื่อกี้ก็คือไอ้ความต้องการอย่างเช่นโดยเฉพาะพวกคอนโดเนี่ยมันน่าจะฟื้นกลับขึ้นมาหลังจากที่เนี่ยเริ่มเลิก work from home แล้วเริ่มกลับมาเปิดประเทศมากขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยมันก็น่าจะมาหนุนในส่วนนี้ นะฮะ
ครับผม
ครับ
ด้านขวานะครับก็เป็น Pre-sale นะครับตัวนี้ Pre-sale นะครับปีก่อนเนี่ยก็จริงๆก็ถือว่าทำไว้ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ
อืม
30,000 กว่านะครับปีนี้นะครับตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 35,000 ล้านนะครับ
อืม
ขออภัยครับ 35,000 บวก 16% year on year นะครับผมก็น่าจะทำก็หวังว่าจะทำ
ครับ
new high ต่อเนื่องนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าดู Pre-sale นะครับในช่วง Q1 ที่ผ่านมาเนี่ยก็เราบอกว่าทำไว้ประมาณเกือบ 25% นะครับประมาณ 23 24 ประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ยัง on track นะครับที่จะ achieve ตัว
อืม
target ตัวนี้อยู่นะครับ
ครับ
ในขณะที่ transfer เนี่ยก็จะคาดว่าจะทำ new high เหมือนกันนะครับ
อืม
อยู่ที่ 26,000 ล้านนะครับ บวก 61% year on year
อืม
นะครับ ก็ยัง remain on track นะครับที่จะ achieve เป้าหมายเหมือนกัน เพราะว่าถ้าดูนะครับ อันนี้ผมเอาแนบ backlog มาให้ดูทางด้านขวานะครับ ถ้านะครับดูจากตัว backlog นะครับ แล้วก็ตัวรายได้ที่รับรู้แล้วใน Q1 เนี่ยนะครับ มัน secure เป้า transfer ของเขาเนี่ยไปแล้วนะครับ ประมาณ 70% นะครับที่สูงมากนะครับ
อืม
เพราะว่ายังมีเวลาที่เหลืออีก
อืม
2 ไตรมาสเนี่ยที่จะ ทำให้ achieve เป้า transfer ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่
อืม
นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ earning forecast นะครับของปีนี้นะครับก่อนนะครับ เรามองว่าตัวnet profit ของเขานะครับ ปีนี้จะโตนะครับ 17% นะครับ year on year นะครับ ก็หนุนจากอันนี้ที่กลับไปนะครับ ก็คือด้านของตัวรายได้จากการขายอสังหาเนี่ยนะครับ ก็หนุนจากการโตที่ เยอะนะครับ มี backlog หนุนนะครับผม แล้วก็เรามองไปถึง potential upside นะครับ จากของ ในส่วน equity income นะครับ ที่เริ่มมีการโอนนะครับ โครงการ key project อย่างตัวOrigin ทองหล่อนะครับ ที่เริ่มโอนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็น key project อย่างนี้ แล้วก็มี ตัว upside จาก JV นะครับ ที่มีการไป sign ตัว JV เนี่ยนะครับ เพื่อมีตัว gain จาก share premium เข้ามาด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆ ORI เนี่ยคาดว่าปีนี้จะมีถึงประมาณ 10-15 โครงการเลยทีเดียวนะครับมันก็ช่วยหนุนนะครับตัว
อืม
net profit ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็คาดว่าปีนี้ก็
อืม
17% เนี่ยไม่น่ายาก แล้วบางทีเราอาจจะคิดว่าเราอาจจะคาดการณ์เนี่ย conservative ไปด้วยซ้ำนะครับ
อืมอันนี้ขอถามหน่อยครับคือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนน่ะต้องบอกว่านักลงทุนส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาอาจจะ กังวลนะครับในเรื่องไอ้พวกราคา material ที่มัน
เดี๋ยว
สูงขึ้นมามันน่าจะมากดดันไอ้ตัวของ margin บริษัทในช่วงครึ่งหลังของปีนี้หรือเปล่านะครับอย่างถ้าเกิดดูจากกราฟชาร์ตในรูปนะครับอย่างตัว gross profit margin นะครับอย่างปีนี้ถ้าดูผ่านๆก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้
ครับ
drop ลงมากใช่ไหมครับ
มันไม่ได้รับลงครับแต่ไม่ได้ขึ้นเยอะอย่างที่คุณเก่งพูดไปนะครับแน่นอนกลุ่มอสังหาเนาะเวลาเจอเรื่องของตัว
อืม
material price ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนมันจะต้องอาจจะเข้ามากดดัน margin
ครับ
นะครับแต่เรามาว่าตัว ORI นะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เราในกลุ่มอสังหาที่เราดูเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่เรามองว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากตรงเรื่องนี้จำกัดนะครับ
อืม อืม
หนึ่งนะครับ ORI เนี่ยตัวราย ได้ที่คาดว่าจะรับรู้ในปีนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโครงการเดิมนะครับ
อาครับ
ที่มีอยู่แล้วมี backlog อยู่แล้วพวกนี้มัน
อืม
เขามีการ เป็น contract คุมไว้อยู่แล้วสำหรับเรื่องของต้นทุนค่าก่อสร้างใช่ไหมครับ margin เนี่ยก็ไม่น่าจะโดนกระทบเยอะ
อา ครับ ครับ อืม
นะครับก็อาจจะมีในเรื่องของส่วน ของตัวโครงการแนวราบนิดหน่อยนะครับที่เขาจะเปิดตัวในครึ่งปีหลังเนี่ยก็อาจจะ
อืมๆ
มีเรื่องของ margin เนี่ยเข้ามา pressure บ้างนะครับ
อาครับ
แต่ว่าเนื่องแต่ผมอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมมองว่าเรื่องของ market share ของเขาอะครับเชื่อ
อืมๆ
การที่เขาจะ pass cost เนี่ยไปหา pass on cost ไปpass cost on เนี่ยไปหาลูกค้าได้นะครับ
อืม ครับ
มันขึ้นอยู่กับเรื่องของmarket share ของเขานะครับ
อืม
demand ต่างๆเนี่ยถ้าโครงการนี้ขายได้ดีนะครับเขาก็สามารถ
อืม
pass on เนี่ยไปได้ นะครับ
อืม
ก็เรามองว่า ซึ่งเท่าที่เราดูมานะครับ Pre-sale เนี่ยครับ ORI เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีตลอดนะครับเราก็เลยมองว่าตรงนี้เขายังสามารถ
อืม
pass on cost ได้อยู่นะครับ
อืมครับก็ถือว่ามี pricing power ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องของธุรกิจหลักนะครับอันนี้จะเป็นอัปเดตของธุรกิจใหม่บ้างนะครับ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวไล่เลยนะครับตั้งแต่ Healthcare นะครับ Business นะครับจริงๆพวกนี้นะครับธุรกิจพวกนี้เขามีการลงนะครับลงทุนไปตั้งแต่ปี
ครับ
21 นะครับแล้วก็คาดว่าจะเริ่มนะครับเก็บเกี่ยวเนี่ยหรือว่าเริ่มรับรู้รายได้จากพวกนี้นะครับตั้งแต่ Q3 ของปีนี้นะครับผมอย่างเช่นตัว
อืม
Healthcare Business เนี่ยเขาก็มีนะครับตัวคินนะครับผม Origin นะครับ แล้วก็ มีของตัวไทยลีฟนะครับ ก็คือตัวไทยลีฟเนี่ยเป็นทำธุรกิจสารสกัดกัญชา
อืม
นะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีครับว่าเราเปิดเสรีกัญชาแล้วนะครับตั้งแต่
อาครับ
วันที่ 9 ใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
ก็ ตรงนี้มันก็จะเป็นปัจจัยบวกด้วยซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้ factor in เข้าไปในประมาณการของเราด้วยนะครับก็อาจจะเป็น
อ๋อ
upside นะครับ
อืมๆอันนี้ช่วงครึ่งปีหลังใช่ไหมครับจะเริ่มรับรู้แล้ว
ครับ ใช่ครับตั้งแต่ Q3 ครับตั้งแต่
อ๋อ
Q3 ก็อยู่ในครึ่งปีหลังนะครับผม
โอเค ได้ครับ
แล้วก็อันต่อมานะครับก็เป็น Logistics and Warehouse นะครับตรงเนี้ย
อืม
ก็นี่เขาบิวมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับแต่ว่ามันยังน้อยอยู่แต่ปีนี้ก็มองว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืมๆ อืม
นะครับผมแล้วก็อาจจะมีการ ทำตัว JV ด้วยนะครับก็จะได้มีตัวมีเกณฑ์จากแชร์พรีเมียมเนี่ยเข้ามา
อืม
หนุนจากในส่วนของ
อืม
Logistics and Warehouse ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ช่วยหนุนการโตของธุรกิจนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ส่วนตัวด้านของ Energy นะครับเขาก็มีนะครับจับมือกับกันกุลนะครับทำพวกโซล่านะครับ
อา
ทำตัว EV Charger นะครับต่างๆนะครับให้กับทางคอนโดนะครับผม
อืม
และอีกอันก็จะเป็น Financial Business นะครับก็เขาได้ license เนี่ยนะครับตัวที่เป็น Non Life Insurance เนี่ยนะครับตั้งแต่ปีไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะครับผมก็เราน่าจะได้เห็นความคืบหน้านะครับของธุรกิจนี้มากขึ้นนะครับ
อืม อืม ถือว่าเป็นการ diversify ที่ <laughs> ไปในหลายอุตสาหกรรมมาก
ใช่ครับแต่ครับตรงนี้มันเพราะเขาพยายามจะไปเกาะ
อืม
megatrend นะครับด้วยนะครับไม่ว่าจะ
อืม
healthcare แน่นอนเราไทยเรากำลังจะเป็น สังคมผู้สูงอายุนะครับ healthcare ก็ต้องมีการไปเกี่ยวข้องนะครับ Logistics and Warehouse เองนะครับในเรื่องของการเติบโตของ e-commerce
อืม
ที่ผ่านมานะครับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคที่
อืม
มาใช้ในเรื่องของ e-commerce platform มากขึ้น
อืม
นะครับผม
อันนี้ถ้าเกิดสมมติอยากสอบถามไปถึงไอ้บริษัทอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอย่างเช่น Land and House ศุภาลัยเขาได้เริ่มมีการ
ครับ
diversify อย่างนี้หรือยังครับหรือว่า Origin นี่ถือว่าเป็นบริษัทแรกเลยที่เริ่มเข้ามารุกในธุรกิจอื่นมากขึ้น
ครับผม คือในแต่ละคนเนี่ยครับเขาจะมีรูปแบบที่เขาพยายามกระจายนะครับในรูปแบบที่แตกต่างกันไปแต่ในส่วนของ
อืม
Origin เนี่ยนะครับค่อนข้าง
อืม
aggressive กว่าคนอื่นนะครับเพราะว่า
อืม
กระจาย ในหลายธุรกิจนะครับแต่อย่าง
ครับ
บางเจ้าอื่นๆเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้แต่มากนะครับแต่เขาก็พยายามกระจายไปในธุรกิจที่ยังเกี่ยวข้องกับอสังหาโดยตรงอยู่นะครับอาจจะเป็นแบบ
อืม อืมอืมอืม อา ครับ
เป็นโรงแรมนะครับเป็นศูนย์การค้าอะไรพวกนี้นะครับผม
อืมอืมอืมเรท
ในขณะที่ Origin เนี่ยพยายามจะฉีกออกไป
อืม
ทางอื่นด้วย
อืม
นะครับ ครับผมอันนี้นะครับจริงๆอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่ทาง Origin เนี่ยเขาเปิดมาในแผน Business ของเขานะครับใน 21เนี่ยก็คือเขานะครับจากธุรกิจเนี่ยที่เขามีการกระจายออกไปเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะ
อืม อืม
spin นะครับมีแผนที่จะ spin off ธุรกิจพวกนี้นะครับบริษัทย่อยพวกนี้เข้ามาในตลาดด้วย
อืม
นะครับซึ่ง เขา target นะครับตัว market cap เนี่ยของบริษัทในเครือของเขานะครับที่ 100,000 ล้านนะครับในปี 2025 นะครับก็พยายามที่จะคือ
อืม
Ori เขาตั้งใจเนี่ยที่จะบิวเป็นอาณาจักรแสนล้านนะครับซึ่งในปีนี้นะครับก็ Origin เนี่ยมีแผนที่จะ spin off ตัว Primo
อืม
นะครับ จึงเป็นบริษัทลูกของเขาเนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วปีหน้าก็จะเป็นตัว One Origin ที่เป็นเรื่องของตัวโรงแรมนะครับ ซึ่งตรงนี้การที่เขาปลดล็อกตัวนี้นะครับมันก็ช่วยปลดล็อกศักยภาพการเติบโตของธุรกิจในเครือเขานะครับผมให้มันโตยิ่งขึ้นสามารถเข้าแหล่งทุนได้มากขึ้นนะครับผมมี
อืม
พอเข้าตลาดอะไรต่างๆเนี่ยโอกาสมันจะเข้ามาสำหรับธุรกิจแต่ละตัวนะครับ
อืม
อันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัว REIT นะครับคือจากที่เอามาให้เห็นเนี่ยคืออยากให้ดูว่าเขา Origin นะครับพยายามหาช่องทางในการเติบโตให้ธุรกิจเขาเนี่ยหลายช่องทางมากนะครับอย่างตัว One Origin แล้วก็ตัว Alpha เองนะครับเขาก็ยังมีแผนนะครับที่จะขายตัว Asset นะครับของเขาเนี่ยนะครับไปให้กับกอง REIT ด้วยนะครับเพราะการขายไปเนี้ยเขาจะได้เงินกลับเข้ามานะครับซึ่งเขาสามารถนำไปต่อยอดหรือไปลงทุนเพิ่มได้อีกนะครับซึ่งอย่างตัว
อืม
One Origin นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเขา build นะครับอะไรต่างๆเนี่ย occupancy rate นะครับอะไรกลับมาเรียบร้อยนะครับเขาก็สามารถขาย asset พวกนี้ไปได้นะครับซึ่งเขาก็วางไว้ประมาณ ตีนะครับ REIT value ไว้เนี่ยประมาณ 30,000 ล้านนะครับผม แล้วก็ในขณะที่ตัว Alpha เองนะครับก็ตี value ตัว REIT value เนี่ยไว้ประมาณ 12,000 ล้านนะครับ ครับ อันนั้นก็จะเป็นภาพนะครับ
อืม
ตัวธุรกิจของ ORI ทั้งหมดนะครับแล้วก็แผน นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับใน 2022 แล้วก็ในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นนะครับ ไตรมาส2นะครับเป็น earning outlook นะครับ ตัวดูที่ Pre-sale ก่อนนะครับตัวPre-sale เนี่ยรายไตรมาสนะครับ ORI เนี่ยทำไตรมาส1จริงๆไว้ค่อนข้างดีนะครับแต่จาก Channel Check ของเรานะครับตัวในช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับเขาก็ยังตัว Momentum Pre-sale เนี่ยนะครับยังดีต่อเนื่องนะครับ
อืม
ก็เก็บได้มาอีกประมาณ เกือบ 7,000 ล้านนะครับหรือบวก 35% year on year เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
อืม อืม
นะครับผมถือว่ายังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับและด้วย
อืม
pace ประมาณนี้นะครับผมก็เราคิดว่าไตรมาส2เนี่ยตัว Pre-sale นะครับน่าจะโตนะครับได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับในขณะที่ launch เนี่ยนะครับตามก็สามารถนะครับ launch โครงการใหม่เนี่ยได้ตามแผนนะครับประมาณ5โครงการที่ประมาณ 7,800 ล้านนะครับผมซึ่งจริงๆตรงนี้จริงๆมันมีประเด็นเรื่องของการ labor shortage หรือขาดแคลนแรงงานนะครับแต่ว่า Origin เนี่ยก็ยังสามารถเปิดโครงการได้ตามแผนอยู่ นะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยจากภาพที่เราใช้มาเราก็มองว่านะครับคือตอนนี้เรายังไม่ได้ทำตัว preview ที่ จริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวน่าจะไปออกในช่วงเดือนหน้านะครับแต่เรามองว่า earning ไตรมาส2เนี่ยของ ORI นะครับน่าจะโตนะครับได้ทั้ง year on year และ Q on Q ไม่น่ายากครับคุณเก่ง
อืม
ครับ
โอ้ถ้าเกิดแผนการเปิดตัวโครงการใหม่เขาอย่างที่ดูไปช่วงสไลด์แรกเนี่ยเขาค่อนข้าง aggressive มากนะครับอย่างนี้เนี่ย ภาพ earning ในปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขาทำได้ตามแผนนี้น่าจะ
ครับผมครับ
โต
จากแผนเปิดตัวใช่ไหมครับก็พวกนี้นะครับมันจะหนุนการเปิดตัวในขออภัยครับหนุน
อืม
earning ในปีหน้าด้วย
อา
นะครับเพราะการพบเขาเปิดค่อนข้างเยอะนะครับ ในนั้นด้วยแต่ว่า
อืม
มันเขา อย่างที่บอกครับมันหลายทางนะครับ earning ปีหน้าเนี่ยมันโตทั้ง ธุรกิจหลักนะครับแล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่จะเข้ามาเสริมกัน
อืม
นะครับตัว JV ที่ income นะครับต่างๆครับผม
อืม
ในส่วนของ เราไปดูเรื่องของ valuation มั่งครับคุณเก่ง
อาครับ
นะครับ
อื
สำหรับตัว ORI นะครับ valuation เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้นะครับราคาเขาเนี่ยเขากำลังเทรดอยู่ที่ประมาณ-1 SD นะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
ในอดีตนะครับ
ครับ
ก็ เรามองว่าราคาเนี่ยเริ่มกับ มันสะท้อนนะครับ ปัจจัยลบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงบที่แย่ใน Q1 นะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัยลบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cost inflation อะไรพวกนี้นะครับมันค่อนข้างซึมกับข่าวลบไปพอสมควรนะครับราคาเนี่ยเริ่มกลับมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับ yield เนี่ย ก็ offer อยู่ที่ประมาณ 6% นะครับซึ่งก็ไม่ถือว่าแย่นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าด้วยนะครับpositive earning นะครับ
อืม
ที่เป็นบวกนะครับในตั้งแต่ Q2 เนี่ยเป็นต้นไปนะครับเราคาดว่าเราจะเห็นเนี่ยการเติบโตของearning นะครับตั้งแต่ Q2 Q3 Q4 เนี่ยต่อเนื่องกันนะครับก็เลยทำให้เรามองว่า
อืม
ORI เนี่ยนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับที่ระดับ ราคาตรงนี้นะครับผมแล้วเรายังเห็น
อืม
potential upside อื่นๆจากเรื่องของการ sign นะครับการทำ JV นะครับที่มีเดี๋ยวตอนนี้มีทั้งโครงการคอนโดนะครับมีแนวราบมีตัว warehouse นะครับซึ่งตรงนี้พอรับรู้เป็นเกณฑ์เข้ามานะครับมันจะช่วยหนุนตัว
อืม อืม อืม
earning ด้วยนะครับซึ่งเรายังไม่ได้ factor in เข้าไปนะครับเป็น potential upside
อื ม
ครับผมตรงนี้นะครับก็จากเนี้ยโดยตัวบทวิเคราะห์นะครับเรายังเป็นนะครับ
อืม
recommend นะครับเป็น maintain buy นะครับที่ราคา target price เนี่ย14 บาทนะครับคุณเก่ง
อืมครับก็ถือว่าคิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าประมาณ
โอ้ เยอะ
40% เลย
เกือบ 40% เลยครับ
อ๋อโอเคครับนี่คือต้องบอกด้วยนะครับว่า valuation นะปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดดูจากกราฟ PE ด้านข้างนะครับก็จะเห็นว่าอย่างที่คุณเพียวบอกไปเมื่อกี้ก็คือvaluation มันเริ่มกลับมาอยู่ในระดับที่เรียกว่าสมเหตุสมผลหรือ reasonable มากขึ้นนะครับอยู่บนค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับ5ปีนะครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าพวกโครงการใหม่ๆที่มันจะเข้ามาอีกเนี่ยทางเราก็ยังไม่ได้ factor in เข้าไปเลยนะครับซึ่งนี้เนี่ยมันจะไปส่งผลให้ตัวของ
ใช่ครับ
upside เนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ ก็คือต้องบอกว่าแม้ว่าในช่วงนี้นะครับรวมถึงอาจจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย sentiment หุ้นกลุ่มอสังหาเนี่ยมันอาจจะยังถูกกดดันอยู่บ้างนะครับจากประเด็นเรื่องพวกค่า material cost ที่มันสูงขึ้นนะครับความกังวลเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับที่แบงก์ชาติเขาจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะพวกนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จะเป็น sentiment นะครับกับตัวหุ้นกลุ่มอสังหานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเจาะลึกนะครับใครที่ฟังมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการบอกว่าในเชิงของพื้นฐานจริงๆนะครับในเชิงของโมเมนตัมกำไรเนี่ย มันอาจจะไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่นะครับก็คือมันยังมี potential ในการเติบโตที่อยู่ในระดับที่น่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในด้านของอัตราเงินปันผลก็ยังจ่ายที่ถือว่าก็ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มอื่นในตลาดก็ถือว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง buffer นะครับที่ทำให้ เรามองว่ากลุ่มอสังหาเนี่ยมันก็ยังมีความน่าสนใจนะครับต่อการลงทุนในระยะยาวได้ก็ถือว่าสามารถพิจารณานะครับในการที่จะซื้อเก็บเข้าพอร์ตก็ได้นะครับสำหรับนักลงทุนใครก็ตามที่แบบอาจจะถือระยะยาวนะครับ 2-3 ปีขึ้นไปแล้วมองว่าเนี่ย Origin ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่น่าจะสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้ดีนะครับ
ครับ
ครับก็โดยสรุปนะครับก็คือ Origin เนี่ยเราก็ให้ราคาเป้าหมายที่14 บาทนะครับ upside 40% นะครับ ก็สำหรับFundamental Highlight ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเพียวด้วยนะครับที่วันนี้เนี่ยเอามาให้มาวิเคราะห์ ตัวของผลประกอบการแนวโน้มหลังจากนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับต้องบอกว่าข้อมูลครบถ้วนนะครับ ก็ สำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมกับคุณเพียวก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับกับ Fundamental Highlight ในวันพฤหัสหน้าเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับสวัสดีผมสองคนก็ ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ